ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมาฝากสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาที่ทิพสถานปู่เทพห้วยทับทันทราบข่าวว่าท่านอาจารย์จะเด็ดเมืองสุรินทร์สิมาทำพิธีขอโชค ด้วยขันน้ำมนต์เงินล้านพร้อมกับปู่เทพแห่งห้วยทับทันที่ศาลท้าววิรูปักษ์ ที่ทิพสถาน ห้วยทับทันแห่งนี้ มาฮอดมาถึงสถานที่ แล้วก็บ่เว้าหลายยายห่างไปพบไปพ้อ กับอาจารย์จะเด็ด กับปู่เทพทำพิธีขอโชค กับ ท้าววิรูปักษ์ได้เลยครับ เพื่อนำเลขเด็ด นำโชค ฝากสู่คู่สู่คน
ขอให้โชคดีขอให้โชคดีร่ำรวยรวย ขอให้มีแห้ง ปังปังนะปู่เด้อ โชคมาอยู่ กับพี่น้องทุกผู้ทุกคน ปู่ชีก็ดีปู่เทพก็ดีมาร่วมในพิธี ทุกผู้ทุกคนขอให้ปู่เมตตา โชคลาภเด้อวันนี้ อืม ขอให้โชคดี อืม ขอหลักหน่วยนะปู่เด้อ
ท่านอาจารย์จะ เริ่มพิธีจุดเทียนแล้วนะครับ และขอ เชิญชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพครับผม
ออกมาเร็วนะครับ มาเร็วมากเลย
เร็วนะครับ
แต่ว่าเทียนมันเป็นเทียนขาว มาโดนน้ำมันก็เลยดูรออาจารย์ ให้ก่อน มาเร็วนะครับ
เลขอะไร
ดูกันชัดๆนะครับดูกันชัดๆ
เลขเก้าเลขอะไรนะเลขสอง น่าจะเลขสองนะครับคุณผู้ชมแต่รออาจารย์อีกครั้งนะครับผม
ได้แล้ว นะครับ หลักหน่วยเนาะ
ตอนแรกผมมาเหมือนเลขเก้านะครับ แต่พอต่อมาเป็นเหมือนเลขสองครับตัวเลข โอ้สวยมากครับผมเป็นเลขสองใช่ไหมครับพี่
เลขสองเนอะ
สวยมากเลย
หลักหน่วย มาแล้วนะครับ ต่อไปอาจารย์สรุปตัว
หลักสิบตัวที่สองครับ
ดูไปพร้อมๆกัน
เลขอะไรน้องบอกด้วย
อ่าเห็นแล้วท่านผู้ชม ตัวที่สองหลัก
สิบนะครับท่านผู้ชมหลักสิบได้มาแล้วเนาะ
มา หมายเลขกำลังฮอตฮอตเลยนะครับ
มาเลยจริงๆจริง
อ้าว
อ้าว
ได้แล้วครับผม
หลักร้อย
หลักร้อย
ได้มาแล้วนะครับนะครับก็ ยังดูไม่ออกเนาะนะครับว่าเป็น
รอให้อาจารย์สรุปเนาะอีกครั้งหนึ่ง
รอรอดูช่วงที่อาจารย์สรุป นะครับ
รออาจารย์สรุปอีกทีเลยค่ะ
แต่เป็นเลขสวยมากเลยนะครับผม ถือว่าเป็นครั้งแรกในการขอตัวเลขศาลท้าววิรูปักษ์ครับผม
สองตัว
อ๋อ มีขอสามตัวกับสองตัวนะครับท่านผู้ชม
ประโยชน์
ขอเลขสองตัวนะปูเด้อต่อไปก็จะเป็นเลขสองตัว
หลัก
หน่วย หลักหน่วยเด้อปูเด้อ
หลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวครับผม
ปูจะให้สามตัวสองตัวนะครับ
เลขแรกอยู่ไหนด้วย
หลักหน่วยของเลขสองตัว
อ๋อได้แล้วนะครับผม
หลักหน่วยของเลขสองตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
เลขท้ายสองตัวนะครับผม ได้ตัวเลขตัวเดิมเลย
เหมือนเหมือนตัวแรกของ
เหมือนตัวแรกเลยนะครับผมใช่ครับพี่
มากชัดมาก
เหมือนกันนะครับ
สายตาก็จะว่าเป็นสองนะครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ
เดี๋ยวให้ทำเสร็จแล้วจะพาไปดูนะ
ต่อไปก็
ขอหลักสิบเด้อ
ต่อไปหลักสิบนะคะหลักสิบ
สองตัวขอหลักสิบเด้อ
ตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม
หลักสิบ นะครับ มา
คนละไลค์คนละแชร์คนละครับสาธุสาธุครับ
ติโล เด็กตัวนี้ งามนะครับท่านผู้ชม เนาะ
เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับผมเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับสองตัวหลักสิบ
สองตัวหลักสิบนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่ไม่ได้ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ก่อนเลยนะครับผม สาธุสาธุครับ อืม
เป็นอย่างแบบร้านมันบอก
อืม ครับ
โอ้โห
เลขที่ให้
เดี๋ยว
อีกบอก
หลานเรียนหน่อยเด้อปู่เอ้ยมึงบอกบอกบ่ถึงเด้อปู่เด้อ ยังไงก็ขอให้ชัดแจ้งแดงแก่เด้อปู่เด้อ
ตัวที่สองหลักสิบของเลขสองตัว ไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม
ปู่เด้อ
อาจารย์จะขอใหม่นะ
ทำใหม่ค่ะทำใหม่
อาจารย์จะเอาใหม่ป่ะ
หน่วยเด้อ
นะคะรออาจารย์สรุปอีกทีเลย
หลักหน่วย
สิบขอหลักสิบ
ค่ะเพราะว่าสรุป
หลักสิบ
เด้อปู่เด้อเอาแม่น่ะลูกเด้ออันนี้แต่คนเรียนหน่อยเด้อปู่เด้อ
ตัวที่แล้วไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
อืมมึงแจ้งแดงแก่เด้อปู่เด้อ
อาจารย์ขอใหม่นะครับ
ปู่มาก็ขอให้ปังๆเด้อปู่เด้อ วันนี้วันที่สิบหกขอ ขอหลักสิบเด้อปู่เด้อ
โอเคได้แล้วครับผมเป็นที่ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนนะครับก็ หลักสิบ
หลักสิบ
เดี๋ยวเรารออาจารย์สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นตัวไหนกันบ้าง
ได้แล้วนะคะเลขสองตัวล่างหลักสิบนะคะ
น่าจะเป็นงานคือเก่านะ
เป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ก่อนได้นะครับผม
ชัดเลยเนาะค่ะ เห็นเป็นเลขตัวใดนะคะเนาะ
คือกัน คือคือคือกัน
คอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์มาแน่
แต่ว่าเขาให้แบบ
รออาจารย์สรุปให้อีกทีนะคะเนาะรออาจารย์สรุปเด้อค่ะ
สาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ที่แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิดสา
สาธุสาธุครับ
อื ม
อิมินาบุญญากเมนะอุปชายาคุนุตรัญจาริอุปการาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชากุณาวันตานาราปิจาพระมามราชอินทาจา โลกาปาลาจเทวตายโมมิตามนุสาจามันนาตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีวันตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิตันเตนตุกิปังปเปทวมาตังอิมินาบุญญากเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปะหังสุลเพเจวาตันหูปาทาม นาเชตนังเยสันตเนหินาธรรมายาวานิพามามังนาสันโตสัพพทาเยวายถาชาโตภเวภเว อุชุจิตาสติปัญญาลันเลโควลินัมมินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิรุเยสุเม อุทาติปาวโรนาโทธัมโมนาโทวโรตโมนาโทปเจกาพุทโธจา สังโฆนาโทตาโรมามังเตโสตมานุภาเวนามาโรกาสังลพันตุมามสัมเพสตังอเวราหุนตุ อาปยาปชาหุนตุอานิคาหุนตุสุขีอัตานังปาริหารันตุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนเตสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะชเมสโตสัพเพปเรนโตสังกปามจันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะถาสาธุ ขอบุญส่วนนี้จงสำเร็จแก่ พญานาคทั้งสี่ตระกูลโดยเฉพาะท้าววิรูปักโขสาธุ สา
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มาครับท่านผู้ชมตัดตาไปดู
ครับหลักหน่วย
นะครับผมตาม
ก็ ตอนแรกดูเป็นเก้ามานี่ก็เป็นสอง
เออ
ก็เป็นศูนย์
ส่วนหนึ่ง มันเหมือนกันมันคือกันคุณพ่อมึงพิจารณามึงเด้อ เป็นแนวทางมึงมึงดู กูมีหูแกงจ้า
อันนี้ก่อนนะ
เอาเอานี่เอานี่เอานี่ประเทศ
คุณพ่อว่าตัวใดครับ คุณพ่อไหม
ต้นไม้เลยเย็นๆ
อาจารย์สรุปให้อาจารย์สรุปผู้คนเห็น
อาจารย์
มีมีมีสายเข้าครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งโทรเข้าตอนนี้เด้อผู้ใดก็เลย
ภาวนาพิรตาโหตุพันตุ เทวตากตาปฏิปุญญปตาปฏิกานันตยังอนันตานันตาติสุนารัตังปัญจามิสัพพะ
เป็นเลขแรกเงินได้
ใช้เครื่องที่ไลฟ์สด
สังโฆ
ใช้เครื่องที่มี
เป็นเลขแรกเงินได้มหาอุนะโมพุทธายะ ดูออกบอกได้ดูออก
ไทเดอร์นะครับถ้าแอดไม่ได้รับ
บอกแจ้ง มหาอุโมทายะป้อง อยู่เอาไปแลกเงิน เลขแรกเงินนะ
เมจิก
เมจิกอยู่กระเป๋า
ครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเนาะนะครับแอด นะครับตามที่ท่านดูตามสายตาเนาะนะครับจะเป็นอะไร หนึ่งศูนย์สองกับ สอง
สองศูนย์หก
สองศูนย์หกสองศูนย์สี่
สองสี่
อาจารย์อาจารย์ว่าตัวไหนครับ
ถ้าเป็นก่อนเนี่ยก็สองสี่
สองสี่
ถ้าศูนย์บ่มีค่าก็เอาออก
เอาศูนย์บ่มีค่าเอาออกอ๋อ ศูนย์บ่มีค่าเอาออกเด้อว่า
อาจารย์ว่าของอาจารย์ก็ สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่ คือเอาบลงเนาะอันนี้เนาะ อาจารย์จะดิด ท่านจะมองเป็นเลขตัวไหน
ลงตัวเลขกันด้วยค่ะ ยัดไปหมดเลย
เป็นตัวไหนคอมเมนต์มาให้แอดเบิ่งน้ำแหน่เด้อ
เด็กเหลือสองเปอร์เซ็นต์มาด้วยค่ะจบแล้ว
ตัดคู่แข่งออกไปแล้วช่องหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง นะครับตามสายตาที่เรามองเนาะ เออเราก็บอกว่าหนึ่งศูนย์สอง นะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง อาจจะบ่มีหนึ่งสองจะบอกให้
ก็ตามนั้นนะคะ
นะครับ
ก็คือหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์สองค่ะ
พิจารณาตัวเลขที่อยู่ในฐานนะครับ
ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่ใช่แนวทางรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอาเอามาลุ้นกันสามตัว เออสองตัวลางบอกครับ อืม สองหก
ลองมาดู
สองเก้า
สองเก้า สองหกสอง
สองหกสองเก้านะครับ เม็ดน่าจะเล็ก
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เดียว สอง
ศูนย์ ลง ยันไว้พร้อมนะครับ
อาจารย์เขียนวันที่นะครับอาจารย์เขียนวันที่ด้านบนด้วย งวดงวดสิบหก
ผู้ว่ายังไงพิจารณาหน่อย
อาจารย์
สามตัวหนึ่งศูนย์
เอาอาจารย์ปู่เทพห้วยทับทันวงกลมที่ สองเก้าเนาะนะครับ อาจารย์จะเด็ด ลงอักขระลงยันอยู่ที่สองศูนย์
จะวงตัวนี้ให้นะครับสองเก้า
รบกวนอาจารย์ยกขึ้นหน่อยครับผม
ดูกันดูกัน ไปพอนะนั่งอยู่
นะครับรวมพลังสามอาจารย์สองจังหวัด นะครับเออสามอาจารย์สินใจเอาเองเนาะแอดกับมีหน้าที่นำเสนอ เป็นสื่อกลางในการนำเสนอ
เลขขอนะ
เพื่อเอาให้ท่านไปใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับผม
ย้ำคำว่า
ขอให้เอฟ ซี จงโชคดีเนาะ
ครับ
โชคดีเฮงๆปัง
เอา ได้กันทุกคนเนาะ
เมตินะครับ
นะครับได้กันทุกคนแคปหน้าจอหรือว่าเขียนไว้เลยครับจดไว้เลยครับ
มีปีกก็บินหนีไม่ได้นะครับชอบด้วยยันของอาจารย์เสด็จ
ๆยังไงก็ต้องอยู่เนาะ
ไม่รอดครับ
ไปไหนไม่รอด
ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ สุดท้ายจริงๆนะครับละเอียดยิบนะครับ
ก็ไปหมดแล้ว
หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินรอยสับน้ำถูกในการทำงานต่อไปด้วยครับเด้อและอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่มันจะได้แจ้งเตือน รอยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมาฝากสู่คู่สู่คน ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านโชคหมานกันสู่คู่สู่คนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ